สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่รายการปูพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมมาตอนเช้าเลยนะท่านผู้ชมนำภาพบรรยากาศนะครับ สดๆตรงนี้นะที่ผมถ่ายได้บันทึกได้มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ว่าสถานการณ์ความเคลื่อนไหวนะครับ ของแม่น้ำเป็นเช่นไรบ้างนะ ระดับน้ำเป็นเช่นไรนะครับ แล้วก็กระแสน้ำตรงนี้เป็นเช่นไร ตรงนี้เป็นวังน้ำวนนะท่านผู้ชมนะ ซ้ายมือเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ขวามือเป็นแม่น้ำป่าสักนะครับและจุดนี้นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่มาบรรจบกันมาตัดกันตรงเนี้ยท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมลองสังเกตครับ ตรงสวะเห็นไหมครับท่านผู้ชม ตรงกอสวะแล้วก็ตรงจุดที่ผมแพนแพนไปนะ มันเกิดการหมุนนะ นั่นหมายความว่านะครับท่านผู้ชม มันเป็นน้ำวนเกิดขึ้นนะ แล้วเกิดการทุกจุดแล้วตรงนี้ ตอนนี้นะครับ ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างลูกเล็กลูกใหญ่นะครับ ข้างบนเนี่ยยังดูว่ามันวิ่งขนาดนี้นะ ใต้ล่างนะครับยิ่งกว่านี้แน่นอนนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็มีประกาศเตือนมาแล้วด้วยนะครับ เกี่ยวกับน้ำนะ เดี๋ยวผมจะเฝ้าติดตามนะครับ เฝ้าระวัง ระดับน้ำอย่างนี้ แล้วมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะ วันนี้ผมมีเรือโยงมาจากสองฝั่งเลยนะท่านผู้ชมสองฝั่งเลย ฝั่งนี้มาจากแม่น้ำป่าสักนะครับ และเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา วันนี้เดี๋ยวผม จะให้เห็นกับตอนที่น้ำมันไหลแรงนะท่านผู้ชมลงมานะครับ แล้วเรือนะครับที่มาน่ะ ตามน้ำมาก็จริงนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าครับมันบังคับกันยากนะท่านผู้ชม วันนี้เดี๋ยวผมถ่ายทอดมาทีละชุดนะครับ เดี๋ยวไล่ออกไปทีละชุดทีละชุดนะครับ ที่ผมเก็บข้อมูลมาทั้งหมดนะ เอาแล้วท่านผู้ชม เรือลำนี้มาแล้วลำใหญ่ลำแรกมาจากแม่น้ำป่าสักนะครับ เดี๋ยวบางช่วงบางตอนนะที่มันดังกระหึ่มเดี๋ยวผมจะตัดให้เป็นเสียงของเรือโดยแท้นะครับ โอ้โห ตอนนี้ดูครับท่านผู้ชม น้ำที่มาจากแม่น้ำป่าสักนะ ไหลลงมาทางพระเขื่อนพระรามหกนะครับมาจากลพบุรีแรงนะ และระดับน้ำเยอะสีน้ำขุ่นเลย สีน้ำนี่ออกขุ่นเลยท่านผู้ชม อือหือ ตอนนี้แค่เดือนพฤษภานะท่านผู้ชมครับ น้ำมาเร็วนะ ปีนี้เขาบอกน้ำมาเร็วนะครับปูพระเครื่องก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวครับ กับภารกิจเก็บของครับผม <laughs> เก็บของก่อนแล้ว เอาแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวไปชมเดี๋ยวไปฟังกันในเสียงเริ่มเล้านี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมผมบอกแล้วเห็นไหมตรงกอสว่างตรงนี้เห็นไหมครับนี่เห็นถึงกระแสน้ำเลยนะท่านผู้ชมนะว่ามันแรงแค่ไหนนะครับ จุดนี้เดี๋ยวปล่อยปล่อยให้รับชมรับฟังกับเสียงเครื่องยนต์ก่อนนะท่านผู้ชมชมพละกำลังกันก่อนนะครับเดี๋ยวสักครู่ครับ ไงครับท่านผู้ชมลำนี้นะเสียงโอ้โหสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียวนะแต่ผมไม่ได้เห็นข้างเรือพี่เขานะครับว่าพี่เขาชื่อเรืออะไรนะครับผมเลยไม่รู้ว่าพี่เขาชื่อเรือว่าอะไรนะครับแต่เดี๋ยวจะค่อยๆตามนะ ถ้าลำไหนผมเห็นนะครับแล้วเดี๋ยวผมผมรู้จักผมจะบอกชื่อเรือนะครับ อ่าแต่ตอนนี้ไม่เห็นนะครับนี่ครับท่านผู้ชมและตรงนี้นะท่านผู้ชมอ่าท่านผู้ชมคิดว่าเออทำไมเรือไหลตามน้ำมาแล้วมาดึงตรงนี้เหมือนต้องออกแรงดึงเยอะๆอีกนะครับอันนั้นก็มาจากแรงเฉื่อยที่มานะของเรือโป๊ะนะครับที่มันมาจากทาง แม่น้ำป่าสักเมื่อสักครู่นะท่านผู้ชมแล้วไหลตัดเข้ามาที่แม่น้ำเจ้าพระยานี่นะครับพอจังหวะที่ไหลลงมานะครับ แรงอ่ะแรงมันเฉื่อยมันตัดลงมาเนี่ยแล้วเรือมันต้องโค้งแบบนี้ท่านผู้ชมเรือโยงหน้าเขาจึงต้องดึงนะดึงออกไปนะครับเพื่อไม่ให้เรือเนี่ยมันพุ่งเข้าไปเรือโป๊ะมันพุ่งเข้าไปตรงฝั่งที่วัดบางกระจะนะท่านผู้ชมตรงเนี้ยต้องมาตัดดึงออกนะก็ใช้พละกำลังเรี่ยวแรงเยอะนะครับและก็ที่สำคัญท่านผู้ชม วันนี้ผมไปไวด้วยนะตื่นเต้นด้วยนะครับว่าน้ำมาอีกแล้วนะ คือภารกิจที่ตามน้ำแบบเนี้ยเรือโต่งท้ายนะท่านผู้ชมคือหนักนะสำคัญนะเพราะว่าท้ายของเรือโป๊ะน่ะมันบานไวนะครับมันไปตามน้ำนะท่านผู้ชมแต่ตอนเนี้ยตั้งลำได้แล้วตั้งหลักได้แล้วนะครับออกมาสู่ทางตรงนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยามุ่งตรงเข้าพระนครไปนะครับตรงนี้นะท่านผู้ชมดูครับ ปกติตรงเนี้ยน้ำอ่ะที่ผมเคยถ่ายอ่ะมันจะไม่ได้แบบนี้นะท่านผู้ชมนะตอนนี้น้ำมันรู้สึกมันปิ่มเลยไหมท่านผู้ชมเยอะเลยนะแล้วก็ที่สำคัญมันขุ่นเลย ถ้าขุ่นเนี่ยแสดงว่าน้ำเหนือมันมาแล้วนะ น้ำเหนือมากันแล้วไหลมาบรรจบกันแล้วนะท่านผู้ชมนะ มาจากฝั่งตรงเจ้าพระยานะครับมาจากทางข้างบนนะทางฝั่งนครสวรรค์หรือมาจาก ทางลพบุรีตอนเนี้ยไหลมาแล้วแล้วมาบรรจบกันที่พระนครศรีอยุธยาตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม <laughs> ที่ผมอยู่นี่แหละครับท่านผู้ชมโอ้เอาครับตรงเนี้ยได้แล้วนะสำหรับลำนี้นะเอาอยู่แล้วเอาอยู่แล้วเพราะนี่เป็นทางตรงแล้วนะครับลงท้ายเป็นเรือไม้นะท่านผู้ชม โอ้วันนี้นะผมผมไม่ได้กลับมาที่จุดวัดพนัญเชิงสักพักแล้วนะครับแต่พอกลับมาวันนี้รู้สึก โอ้โหรู้สึก อะดรีนาลีนหลั่งอีกแล้วนะ ตื่นเต้นอีกแล้วมองไปทางไหนนี่ตื่นเต้นไปหมดนะท่านผู้ชมเพราะน้ำมันมาไงเวลาน้ำมันมานะท่านผู้ชมผมบอกอย่างหนึ่งนะมันมาไวมากนะท่านผู้ชม คือแป๊บๆนี่คือ คือเต็มนะ คือเต็มนะชั่วโมงสองชั่วโมงนี่นี่มากันเยอะนะ ผมมีประสบการณ์นะครับพอบอกว่าน้ำมาแล้วเนี่ยมันก็เลยจะตื่นเต้นนะ ผมพอไปดูปุ๊บยิ่งเอาแล้วคิดเลยมาแล้วนะครับ โอ้นี่นะท่านผู้ชมแล้ว เบื้องหน้านะผมเห็นลิบๆนะตรงสะพานนะ มีเรือ อีกชุดหนึ่งกำลังจะสวนมานะครับเอ่อท่านผู้ชมผมบอกงี้นะ มันอาจจะเป็นไปได้นะช่วงนี้น้ำกำลังจะขึ้นแบบนี้นะ เขาเลยรีบขนถ่ายสินค้ากันหรือเปล่านะอันนี้เป็นจุดหนึ่งนะครับพี่ๆนักเดินเรือนะครับพี่ๆเดินเรือพี่กัปตันหรือพี่ๆสลังเรือนะครับถ้ามีความรู้ตรงนี้พี่ช่วยอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมสังเกตเห็นนะผมสังเกตเห็นนะเรือที่ลงมาเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วมาถี่มากเลยอ่ะมาจากทางฝั่งเจ้าพระยาเนี่ยเป็นเรือ เรือดินเรือทราย เพียบเลย ถี่มากติดมากนะครับแล้วก็มาจากทางลพบุรีก็ลงกันมาติดๆเลย ส่วนเรือที่มาจากอ่า อ่าพระนครเนี่ยแล้วมุ่งขึ้นไปนะเป็นเรือหนักอ่ะที่จะมุ่งขึ้นไปทางลพบุรีนะครับทางแม่น้ำป่าสักน่ะ เออผมเห็นมาแล้วมาจอดจอดพักกันนะจอดพักกันอยู่นะครับน่าจะคอยกระแสน้ำก่อนนะเพราะว่าตอนนี้น้ำมันไหลไหลลงอ่ะแรงอ่ะ แล้วเดี๋ยวเขาน่าจะรอน้ำที่มันขึ้นไปทางนู้นนะครับเพื่อจะได้ไปกันไปนะ ผมคิดเอานะผมคาดเอาอย่างนั้นนะครับเอาละครับท่านผู้ชม โอ้โหวันนี้ พูดไปแล้วก็ต้องต้อง หยุดบ้างแล้วก็มาอีกลำแล้วเอาเดี๋ยวเดี๋ยวตรงเนี้ยเป็นเรือไม้นะท่านผู้ชมอ่ามาจากแม่น้ำเจ้าพระยาอันนี้ลงมาจากทางป่าโมกผงผาผงเพง หรือว่าทาง นครสวรรค์มาทางเส้นนี้เส้นน้ำเส้นนี้นะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้มาไม่มีไม่มีเรือต่งท้ายมานะครับ แล้วก็มาลำเดียวเป็นโยงหน้าโยงไม้นะท่านผู้ชม ตอนนี้ตรงนี้นะผมว่าตื่นเต้นแน่นอนนะน้ำเสียงผมเวลาถ้ามันเจออะไรที่มันตื่นเต้นก็จะประมาณนี้นะได้กลับมาพูดได้กลับมาสไตล์ตื่นเต้นกันอีกแล้วนะท่านผู้ชมครับยังไงนะครับผมผมรบกวนฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ๆกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วผมจะถ่ายทอดเรื่องราวแบบนี้นะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับหรือว่าท่านจะไปรับชมย้อนหลังก็ได้นะมีคลิปตอนฤดูน้ำหลากมากมายให้พวกท่านได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะครับ เอาละครับ ลักษณะเรือโยงไม้นะท่านผู้ชมเวลาที่เขาไม่มีต่งท้ายมาตรงนี้นะตรงนี้จุดนี้ถ้ามันมาแรงแบบนี้นะท่านผู้ชมเห็นไหมครับเขามาตามกระแสน้ำที่แม่น้ำเจ้าพระยานะดูดูน้ำครับท่านผู้ชมว่ากระแสน้ำมันไหลนะมันเร็วไหมแล้วมันมาทิศทางเดียวกันแบบนี้นะครับ ท้ายของเรือโป๊ะ ที่ไม่มีเรือส่งท้ายมามันจะบานออกวาดออกนะครับตีขวาออกปกติเนี่ยที่เราเห็นกันคลิปก่อนๆที่ผมถ่ายน้ำธรรมดานะเขาก็จะเข้ากันมาแล้วก็โค้งกันมาได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวดูตรงนี้นะท่านผู้ชมนี่นะหัวเรือโป๊ะเนี่ยหลุดออกมากลางกลางลำแม่น้ำนะเห็นไหมครับดูท้ายครับ เนี่ยไม่มีเรือส่งท้ายนะอันนี้คือทักษะความสามารถของพี่ๆกัปตันโดยแท้นะท่านผู้ชมดูครับ ปกติมันไม่ได้มาแบบนี้นะท่านผู้ชมเห็นไหมครับแต่พอตอนเนี้ยน้ำมันเป็นแบบนี้บวกกระแสน้ำนะท่านผู้ชมดูครับท้ายของเรือโป๊ะแทบจะฟาดขึ้นไปกับทางฝั่งตลิ่งของป้อมเพชรนะ โอ้โหท่านผู้ชมครับแบบนี้ทักษะล้วนและก็นี่ครับนี่คือความสามารถของพี่ๆสลังเรืออีกหนึ่งอย่างนะเห็นไหมท่านผู้ชมวุ่นเลยทีนี้ที่กาบเรือนะครับ ทั้งตรงที่หัวโป๊ะที่สามและตรงนี้เป็นหัวโป๊ะที่สองนะครับและเดี๋ยวด้านหน้านะตรงหัวโป๊ะที่หนึ่งนะครับ พี่พอทางมันเป็นทางตรงนะครับพี่สลังเรือเนี่ยต้องวิ่งมาปล่อยเชือกอีกนะท่านผู้ชม โอ้โหอันนี้วุ่นแหละวุ่นแหละครับ นี่นี่คือนี่คือภารกิจนะครับของพี่ๆสลังเรือนะนี่คือทักษะความสามารถนะครับประสบการณ์นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหม คุณลุงนะคุณพี่คุณลุงคุณพ่อเลยเพราะว่าท่านน่าจะมีประสบการณ์มีอายุอานามที่มากมายแล้วนะครับ ผมเรียกเป็นแบบนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับสองท่าน ท่านเมื่อกี้เนี่ยกำลังจะขึ้นไปที่ เรือโป๊ะลำหน้าแล้วนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปคลายเชือกตรงนั้นออกนะครับนี่ครับไม่มีเรือส่งท้ายเมื่อกี้วาดมานี่แทบติดตลิ่งนะท่านผู้ชม ตอนที่วาดเข้ามาแบบนี้คือพี่กัปตันเนี่ยเขาต้องกะระยะนะคำนวณ control การเลี้ยวของเรือนะท่านผู้ชมครับนี่ครับและตรงนี้นะพี่สลังเรือจากจุดหนึ่งกำลังจะไปอีกจุดหนึ่งนะท่านผู้ชมนั่นครับตรงหัวเรือเลย ตรงหัวเรือโป๊เลยเห็นไหมท่านผู้ชมฝั่งขวาอ่ากาบขวา สีแดงๆจิ๋วๆกำลังเคลื่อนไหวนั่นคือพี่สลังเรือนะครับที่เมื่อกี้อยู่ที่อ่าโป๊ะของเรือ ลำที่สองนะ ตอนนี้กลับมาอยู่ที่หัวเรือโป๊ะลำแรกแล้วเห็นไหมครับนี่ กำลังง่วนอยู่กับการปลดเชือก แล้วก็ ใส่เชือกใหม่นะท่านผู้ชมว่าจะให้มันยาวเท่าไหร่นะครับจากประกาศของพี่กัปตันนะพี่กัปตันเนี่ยอ๋อนี่ท่านผู้ชม แล้วก็ที่หัวของโป๊ะลำที่สองด้วยนะ เป็นคุณแม่นะเป็นคุณพี่เป็นคุณน้า อ่าสีชมพูนะครับเมื่อกี้อยู่โป๊ะที่สามนะวิ่งขึ้นมาที่โป๊ะที่สองเห็นไหมครับโอ้โหผมบอกแล้วว่า มันนี่คือเหตุการณ์นะเหตุการณ์เลยท่านผู้ชมเฉพาะหน้านะแล้วน้ำเป็นแบบนี้ มันคำนวณไม่ได้นะท่านผู้ชมนะว่าน้ำจะแรงน้ำจะไหลเท่าไหร่นี่แหละครับคือทักษะล้วนๆ ความสามารถล้วนๆ ประสบการณ์ ล้วนๆเลย ของทั้งพี่กัปตันและคุณพี่สลังเรือ อ๋อหือแล้วเบื้องหน้านี่อ่าท่านผู้ชมเห็นไหมที่ผมบอกว่ามีเรือสวนมานะครับ ตอนนี้มาสวนกันตรงนี้โอ้จังหวะพอดีเลยนะท่านผู้ชมนะ แล้วเป็นเรือโยงไม้นะ ท่านผู้ชมเห็นไหม อ่าเรือเปล่าโป๊ะเปล่านั่นนะครับ อยู่ฝั่งใน แล้วด้านนอกคือใส่ของมาแล้วโอ้โหนี่คราวนี้เห็นกันจัดๆเลย ว่าเขาใส่กันมาเนี่ย ปริมาณมันมากมายมหาศาลแค่ไหน ผมถึงบอกว่าลำหนึ่งนะครับลำหนึ่งของเรือโป๊ะเนี่ยมันประมาณ สองพันห้าร้อย ตัน สามพัน ตันนะนี่ข้อมูลผมได้มานะครับจากพี่ๆเดินเรือเลย ว่ามันประมาณนี้นะแล้วดูครับเนี่ย สูงกับ ติดแม่น้ำเลยนะให้เห็นกันจะๆแบบนี้นะ นี่สวนกันไปนะ เมื่อกี้เรือโยงที่เป็นเรือเปล่านะที่มาจากสะพานนะท่านผู้ชมนะครับเขามาทางฝั่งหนึ่งแล้วเขาก็จะเบียดเข้าขวาส่วนเรือโยงไม้ชุดนี้นะครับที่มีของไปเดี๋ยวเขาจะตีเข้าซ้ายนะ ตีล้อตลิ่งซ้ายแล้วก็เลาะขึ้นไปนะครับอ่ามันจะสวนกันแบบนี้นะท่านผู้ชม โอ้ตอนนี้วันนี้ บรรยากาศตรงนี้เหนื่อยครับ เหนื่อยเลย เหนื่อยเลย โอ้ตื่นเต้นนะกลับมาเจออีกแล้วนะ ปีนี้มาไวนะครับตอนแรกผมคาดการไว้ว่า โอ้มันอีกอีกสักสองสามเดือนนะกว่าน้ำจะมานะสองสามเดือน ฝนน่าจะเริ่มเริ่มเพิ่งจะตกอะไรประมาณเนี้ย แต่นี่คือพฤษภานะท่านผู้ชมยังไม่หมดพฤษภาเลย พระเดชพระคุณท่าน พระพิรุณ และก็พระพายมากันอย่างรุนแรงเลย ทำให้พระแม่คงคาตอนนี้ ขึ้นแล้วนะท่านผู้ชมนะและดูครับนี่นะตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นไหม ท่านผู้ชมครับ วันนี้อาจจะเยอะหน่อยนะผมอะ่ะ แล้วก็ คือมันต้องบรรยายแบบนี้นะแล้วเดี๋ยวมีอีกหลายๆคลิปนะที่กำลังจะตามออกมานะครับ ระดับน้ำมาแล้วนะครับท่านผู้ชมติดตามมันต่อไปครับเดี๋ยวว่า